อ่าก็เรียบร้อยเป็นหนึ่งวันนะโยมนะหลายคนก็รักษากำลังจิตกำลังใจได้ดีนะบางคนก็ปุบปุบโผล่ไปบ้างไม่เป็นไรนะกลับไปบ้านรักษากำลังใจต่อนะทำตามที่พระอาจารย์แนะนำไว้ในเรื่องของกองลมก็ดีการภาวนาด้วยพระคาถาเงินล้านก็ดีสำคัญที่สุดก็คือรักษาใจของเราให้ละซึ่งสังโยชน์ทั้งสามประการให้ได้ให้คิดไปเสมอคิดทุกวันคิดทั้งก่อนนอนก็ดีคิดทั้งตื่นนอนก็ดีนะในสังโยชน์นี้นะโยมนะเพราะเป็นหนทางเดียวที่นำพวกเราสู่ความเป็นผู้พ้นทุกข์ปิดประตูนรกได้โดยสมบูรณ์นะโยมนะ นั้นให้คิดไว้เสมอว่าชีวิตเราตายแน่ร่างกายเราสกปรกจริงนะกายกับเราจิตกับเราจิตกับกายคนละอย่างกันนะทุกกายได้แต่อย่าทุกใจ เรามีศีลนั้นบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดี เรามีพระรัตนตรัยเป็นที่เคารพรักไม่ลังเลสงสัยแม้แต่สิ่งหนึ่งประการใดถ้ามีความสงสัยขึ้นมาในจิตต่อคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์เจ้าก็ถือว่าเราเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลว ให้คิดแต่เรื่องของเราอย่าคิดเรื่องของคนอื่น อย่าเอาใจไปฝากไว้คนอื่นไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดก็ตามไม่ว่าบุคคลนั้นจะทำให้โกรธหรือบุคคลนั้นจะทำให้รักก็ไม่ควรเอาใจเราไปฝากไว้กับเขาเพราะการฝากใจไว้กับคนที่รักก็ดีคนที่โกรธก็ดีย่อมนำความทุกข์กลับนั้นกลับเข้ามาหาเราโดยที่สุดประมาณไม่ได้ให้ทุกคนทำหน้าที่ไปตามธรรมชาติตามปกติของคนคนหนึ่งที่พึงเป็นไป เราเป็นลูกก็ทำหน้าที่ที่ดีอย่างลูกเป็นสามีก็ทำหน้าที่ที่ดีอย่างสามีเป็นภรรยาก็ทำหน้าที่ที่ดีอย่างภรรยาไม่ผูกติดทำหน้าที่โดยบริบูรณ์พระพุทธเจ้าทรงตรัสไปเสมอไม่ใช่ฟังเทศกลับไปมีปัญญาเลิกเลยนะไม่เอาผูกติดไม่เอาพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้นท่านบอกปุตตะทารสะสังฆโหอนาคุราจกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมัง ขอท่านทั้งหลายจงเลี้ยงดูบุตรและภรรยาให้ดีเถิดเห็นไหมท่านบอกไว้เสร็จนะเอ๊ะแต่เขาไม่ให้เลี้ยงสามีนี่เอาให้ใครมีสามีไปเลิกนะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะโยมนะให้เลี้ยงดูถ้ามีแล้วให้เลี้ยงดูสงเคราะห์แล้วเลี้ยงดูให้ดีเถิดนะเป็นมงคล นะเป็นมงคลทั้งสามประการแต่จริงมงคลมีสามสิบตั้งแต่เสวนาจะพารนังปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังใครอยากให้ชีวิตมีมงคลนะไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยเอามงคลที่พระพุทธเจ้าตรัสทำให้ครบสามสิบประการโยมเอ้ยความดียิ่งใหญ่เลย นะท่านบอกว่าอย่าคบคนพาลให้คบแต่บัณฑิตนะบูชาบุคคลที่ควรบูชานะเอตัมมังคารมุตตมังเป็นมงคลสูงสุด เขาบอกว่า เราเป็นคนดีนี่แหละแต่ถ้าเราอยู่ในดงโจรเมื่อไหร่อยู่กับคนพาลเมื่อไหร่วันแรกเราอาจจะไม่โจรจะไม่พาลสามวันแรกอาจจะไม่เป็นเดือนแรกอาจจะไม่เป็นแต่สุดท้ายโยมต้องเป็น เหมือนเราอยู่ในดงขี้ยาสุดท้ายวันหนึ่งเราต้องเป็นขี้ยา เหมือนสมัยก่อนพระเจ้าเสวยพระชาติเป็นนกแขกเต้า ตัวหนึ่งเป็นพี่ตัวหนึ่งเป็นน้องเกิดพร้อมกันตัวหนึ่งไปอยู่กับโจรตัวหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปอยู่กับฤาษี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นนกแขกเต้าไปอยู่กับฤาษีเมื่อไปอยู่กับฤาษีก็ทำตัวอย่างฤาษีปฏิบัติศีลเจริญภาวนานะทำตัวเคร่งครัด จิตใจก็เป็นกุศลตายแล้วไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพานอีกตัวหนึ่งไปอยู่กับดงโจรอยู่ก็ลักขโมยจิกนู่นจิกนี่ทำนู่นทำนี่ด้วยมาสุดท้ายตายตกนรกเช่นกันเห็นไหมเนี่ยอยู่กับคนเช่นไรย่อมเป็นคนเช่นนั้นโยมเราหาสังคมคนดีๆคนไหนไม่ดีเราก็ผ่านไปคุยได้แต่ผ่านไปนะคนไหนดีๆเราก็รักไว้คบไว้นโยมจะน้อมนำไปทางที่ดีเขาถึงบอกว่าเพื่อนก็ดีคนรักก็ดีต้องมีคุณธรรมเสมอกันมีทานเสมอกันมีศีลเสมอกันมีปัญญาเสมอกันนั่นแหละถึงจะอยู่ด้วยกันได้ตลอดรอดฝั่งทุกอย่างเลยแม้แต่เพื่อนแต่ฝูงรักกัน เวลาเราปรารถนาพระนิพพานเราต้องเดินบททดสอบบ้างเป็นธรรมดานะโยมนะโยมต้องไม่ย่อท้อไม่ถอยถ้าโยมย่อท้อถอยเมื่อไหร่แพ้ภัยแพ้แพ้แพ้ไปเลย มารนี่มีห้าอย่างครั้งที่แล้วเทศไปวันนี้เทศอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะตั้งแต่ขันธมาร คือร่างกายเป็นพิษร่างกายเป็นโทษในการปฏิบัติบางทีก็คืออย่างนี้เราตั้งใจวันทั้งวันไม่เหนื่อยทำงานสบายๆพอตั้งใจอย่างเดี๋ยวจะสวดมนต์สักหน่อยเถอะโอ้โหหาวอีกแล้วง่วงนอนโอ้ยปวดตรงนั้นโอ้ยปวดตรงนี้เอ๊ะทำไมมันขบเหลือเกินเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้สวดนะเหมือนเดิม เรื่องกลับไปลองตั้งใจอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยววันนี้ทำสมาธิให้เต็มที่โยมนะอย่ามีใครมากวนนะรับรองนะโยมนะประตูบ้านมันจะปิดหรอกโยมเลยคนมาเนี่ยมานี่รู้ดีมากขันธมารนี่ร่างกายเป็นพิษ นะโยมนะร่างกายเป็นพิษทำให้ไม่สามารถปฏิบัติสมาธิหรือคุณความดีได้ข้อที่สองเขาเรียกอภิสังขารมารอีกนะนี่ไม่ใช่ขันธ์นะอภิสังขารมารมารทั้งดีมารทั้งชั่ว นะโยมนะไอ้ตรงนี้มารทั้งดีทั้งชั่วถ้าเราเคยทำความชั่วมาอย่างไรมันให้เราทำอยู่อย่างนั้นเนี่ยทำไปเถอะมันเป็นตัวเราไม่มีใครเห็นหรอกนะทำไปทำไปเราผิดศีลก็ไม่มีใครรู้นี่เราขโมยเขาก็ไม่มีใครเห็นนี่ทำไปเถอะทำไปเถอะไม่มีใครเห็นหรอก ไอ้ที่ทำความดีก็พอเถอะเอาดีแค่นี้แหละ โอ้ยแค่นี้เราก็ดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะแยะแล้วอย่าทำต่อเลยนะนะมันก็มีทางของมันเรื่อยไปนะพวกนี้มันก็ยุนะแต่ดีไม่ดีอภิสังขารมารนี่มันดึงต่ำด้วยโอ้ดีไปแล้วดีไปแล้ว ย่อลงมาหน่อยดีเกินไปนะดึงลงมาดึงมาสู่ความโลภความโกรธความหลงกิเลสสามตัว ต่อไปตัวนึงกิเลสมารอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะดึงให้โลภดึงให้โกรธดึงให้หลงย้ำเลยถูกแล้วดีแล้วเธอโลภเธอจะรวยเธอรวยแล้วเธอจะดีต่อเขาเธอรวยแล้วคนจะนับถือเธอเพราะเธอมีเงินมาก นี่เธอโกรธเธอเอาชนะเขาได้เธอเก่งเธอเยี่ยมยอดเธอด่าแล้วเขาไม่ด่าเลยโอ้โหเก่งมากปากเธอจัดที่สุดเยี่ยมยอด มันบอกเลยสรรหาคำมาด่าด่าเยอะๆมันบอกกิเลสตัวนี้ เพื่อให้เขายอมแกด่าเยอะๆนะตัวป่วนตัวหลงมันก็หลงไปในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะอารมณ์ระหว่างเพศโอ้โหเสียงต้องอย่างนั้นนะบ้านต้องอย่างนี้รถต้องสวยคนต้องสวยเสื้อผ้าต้องเบอร์นั่นเบอร์นี่ลายนู้นลายนี้เธอเอามาใส่เธอใส่แล้วแหมมันเข้าจริงๆใส่แล้วมันงามจริงๆนะนั่นยุเราก็ต้องไปหาเนาะ กระเป๋าต้องแบรนด์เนมนะเธอไปซื้อของเก๊เดินไปไม่ได้ไปซื้อมาใหม่เก็บเงินเข้านี่โทรศัพท์จะออกอีกแล้วเอ็กเอิร์กอะไรไม่รู้นี่เนี่ยนะหลายหมื่นเตรียมเงินอีกแล้วเธอต้องเตรียมไม่มีเอาบัตรไปรูดสิแม่มันบอกเสร็จ <laughs> บัตรไม่มีไปยืมเพื่อนมาก่อนผ่อนถูกๆสิบห้าเดือนเอง รับรองได้ได้โดนอีกแล้วนี่อีกแล้วนี่ตัวกิเลสยุหมดให้อยากให้มีให้เป็นให้ได้ถ้าเราทำแล้วพอเพียงไม่เดือดร้อนเราแล้วเดือดร้อนผู้อื่นก็ยังไปทำไปถ้ามันเดือดร้อนแล้วทำให้เกิดปัญหาก็อย่าทำอะไรเกินพอดีก็อย่าทำโยมนะลักษณะแบบนี้นะส่วนอีกเตาหนึ่งนี่เรียกว่ามัจจุมารเอาความตายเข้าขัดเลยนะโยมนะเป็นเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ โรแต่เนี่ยทำไปเถอะตายแน่ๆเอาไหมล่ะถ้าเราไปกลัวอย่างเดียวเราก็พังแต่บางทีมันเอาตายเลยถ้าเราประมาทพระเจ้าบอกอย่าประมาท บางทีชีวิตก็รุ่งนะงานกำลังรุ่งเลยธรรมะก็กำลังทำเลยแต่เผลอขาดสติไป เพราะว่างานก็ทำธรรมะก็เอามันก็หลงนะ หลงไปทางงานทางเงินเข้า นะ เพราะมันตัดเอาตายเลยก็มีนะเขาเรียกมัจจุมารเอาความตายเข้าขวางนี่เนี่ยกลัวจะสำเร็จเอาตายก่อนเลยแต่ถ้าเรามั่นคงในทานศีลภาวนาเขาเอาไปไม่ได้ถ้าพองไปลุกมันเอาเลย อีกตัวหนึ่งเรียกว่าเทวปุตตะมารหรือเทวบุตรมารนั่นเองนะโยมนะไอ้ตัวนี้นี่มันยุมันยุแย่ ยุแย่ขัดขวางเหมือนพระพุทธเจ้าท่านโดนไอ้เทวปุตตะมารนะก็คือเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐินะโยมนะเทวปุตตะมารเทวดาเป็นมารอย่างหนึ่งมีด้วยนะเขาเรียกว่าวิญญาณนอกศาสนาก็ดีเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็ดีพระพุทธเจ้าจะออกบวชมันมาเลย อย่าไปเลย เดี๋ยวต่อไปจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่ปกครองโลก พระเจ้าบอกไปซะให้พ้นท่านใช้วาจาแรงเลยตอนก่อนออกผนวช พอพระองค์บำเพ็ญทุกกิริยาร่างกายผายผอมมาอีกแล้ว อย่าทำเลยตายเปล่าบอกนะนี่เรื่องจริงนะเป็นคนในพิสูจน์จริงๆยังมีเรื่องเล่าอีกมากมายแต่วันนี้เวลาล่วงเลยไปเยอะนะเอ้า ถึงที่สุด พระพุทธเจ้า สำเร็จอภิเษกสัมมาสัมพุทธญาณพระพุทธเจ้ามันมาคืนนั้นเลยโยม มาว่ายังไงรู้ไหม นิพพานเลยไม่ต้องสอนใครหรอกท่านสำเร็จแล้วมันบอกนี่คือเทวปุตตะมารจำไว้นะหลอกล่อถึงขนาดนี้ระวังนะเธอดีแล้วไม่ต้องทำต่อแล้วจ้านะพอแล้วเธอภาวนาเก่งแล้วแค่นี้เธอก็ดีดูสิภาวนาสองสามคำเงินคล่องคล่องพอแล้วนะอย่าเอามากกว่านี้เลยยั่วต่อนะอย่างนี้เป็นต้นใครภาวนาคาถาเงินล้านอยู่ภาวนาเรื่อยๆถึงถึงจุดเราเมื่อไหร่จะไม่ตกอีกมีแต่ขึ้นไปเดียวนะโยมนะจุดบอกไม่ได้หรอกว่าจุดเราอยู่ตรงไหนบางคนสามจบห้าจบสิบจบร้อยจบถึงจุดตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าทำถึงเมื่อไหร่ขึ้นอย่างเดียวลงไม่ได้มีเงินมีใช้เรื่อยไปเพราะเทวดาท่านรักษา เทวดารักเราองค์หนึ่งเท่าคนรักห้าร้อยโยมอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรอบล้อมจะค้าจะขายร่ำรวยทั้งสิ้นทั้งปวงเลย ถ้าใครรวบรัดก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นแก้วใสอยู่ข้างหน้าหรือเป็นลูกแก้วอยู่กลางอกก็ได้นะถ้าได้ลูกแก้วก็ง่ายหน่อยทางพุทธเจ้าได้ก็ยิ่งดีนะถ้าพุทธคนความจำน้อยก็จำเป็นลูกแก้วถ้าความจำเราสามารถทำได้ก็จำเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ข้างหน้าเป็นแก้วใสหรืออยู่ในอกก็ได้พร้อมกับภาวนาคาถาเงินล้านอย่างนี้เกิดไวไม่กี่จบหรอกนะความคล่องตัวก็เกิดขึ้นเมื่อความคล่องตัวเกิดขึ้นความทุกข์อื่นก็น้อยไปก่อนไปพระนิพพานก็ให้มันรวยซะก่อนแล้วกันนะพระคุณหลวงพ่อบอกจะได้ไม่ลำบากนะตั้งใจทำนะคนที่ลำบากจะได้ดีขึ้นไปอ่ะต่อจากนี้ไปก็ถวายสังฆทานถามตอบนะโยมนะใครจะลุกขึ้นไปนะบูชาสังฆทานหลังจากปฏิบัติกรรมฐานแล้วเพื่อเป็นการสร้างบุญก็ตามอัธยาศัย แล้วก็อานิสงส์เท่ากันเตรียมมาเองหรือฐานิกรรมจากวัดก็อานิสงส์เข้ากันเพราะว่าปัจจัยเข้าสู่กองกลางเป็นสังฆทานโดยบริบูรณ์นะโยมนะถามว่าทำไมสังฆทานมีราคาด้วยพระคุณหลวงพ่อตั้งห้าร้อยพันหนึ่งสองพันหนึ่งสองพันบาทเป็นวิริยะบารมีอย่างหนึ่งนะโยมนะบางทีเราทำเองมันไม่ได้หรอกพระองค์หนึ่งก็หลายหมื่นละแต่ถามว่าพันหนึ่งห้าร้อยทำไมเป็นวิริยะบารมีอย่างไรก็คือว่าเราได้มีความพยายามวันนี้เรามองไว้โอ้ห้าร้อยบาทพอเราเก็บถึงห้าร้อยแล้วเราทำได้นี่มีความสุขเหมือนกับเราตั้งใจอะไรอย่างแล้วเราทำได้เราจะมีความสุขแล้วบอกว่ายังไงก็ได้อีปออีแปะนะโยมนะเราก็ทำไปตามอีปออีแปะไปมันก็ได้บุญเหมือนกันนะบุญสะสมกันได้สะสมนะแต่ว่า ถ้าคนมีบารมีดีแล้วเต็มบริบูรณ์รู้จักการทำมันก็โอเคแต่ถ้าคนยังจะต้องมีวิริยะบารมีก็ทำหน่อยนะโยมนะได้บริบูรณ์เหมือนกันอ่ะตั้งใจเอาแล้วกันนะอ่ะก็ลุกได้เลยไม่มีปัญหานะแล้วก็เดี๋ยวพระอาจารย์ถามตอบไปเรื่อยๆนะก็ฟังไปด้วยถวายสังฆทานตามอัธยาศัยนะแล้วก็ทางนู้นก็ลงไปก็ได้เดี๋ยวโยมจะได้เดินเข้ามาเป็นทางตรงนี้ไป อ่ะมีคนถามมาทางโลกก่อนเลยงานที่ทำอยู่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีไหมจะขึ้นโรงขึ้นศาลหรือเปล่านะโยมนะก็ต้องบอกว่าแต่ปีนี้นะอดทนหน่อยแล้วกันนะเพราะดวงการงานตกพอสมควรนะจะต้องออกจากงานที่ทำอยู่นะคนถามปัญหานี้ไม่รู้ใครนะจะต้องออกจากงานที่ทำอยู่นะจะมาทำธุรกิจทำงานส่วนตัวก็ว่ากันไปเลยปีหน้าดวงจะดีขึ้นมากในเรื่องของธุรกิจและการงานส่วนคดีความจะมีเรื่องวุ่นวุ่นวายร้อนใจให้เกิดขึ้นแต่ไม่ติดคุกไม่ติดตารางนะปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปจนถึงเดือนเมษายนปีหน้าทุกอย่างจะรุ่ล่วงไปได้ดีนะสำหรับคนที่เปลี่ยนที่ที่ถามปัญหานี้มานะโยมนะเออ เอาต่อไปนะ กระผมเคยถามอาจารย์เกี่ยวกับธุรกิจที่ผมว่าทำจะถูกทางไหมพระอาจารย์บอกว่าถูกทางแล้วให้รอสองเดือนนะตอนตอนนี้จะครบหนึ่งเดือนแล้วมีปัญหาอยู่นะอยากให้พระอาจารย์ช่วยนะ confirm หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยนะซีเสียภาษาอังกฤษด้วยนะ confirm นะ confirm ให้ผมแน่ใจนะว่าครบแล้วที่ผมจะถูกทาง มันเป็นอย่างนี้นะเรื่องธุรกิจการงานเนี่ยนะครับว่าถูกทางหรือไม่ถูกทางเนี่ยเมื่อบอกไปแล้วย่อมไปในทางที่ถูกต้องแต่ว่าอุปสรรคย่อมมีเป็นธรรมดานะโยมนะใครที่ทำอะไรแล้วไม่มีอุปสรรคเลยนี่จะพิเศษเกินไปนะเมื่อการปฏิบัติยังมีมารการทำงานก็มีอุปสรรคก็เป็นธรรมดาฉะนั้น คนที่ถามปัญหานี้มาต้องภาวนาพระคาถาเงินล้านนะอยู่ตรงไหนได้ยินนะภาวนาพระคาถาเงินล้านอย่าได้ขาดเลยนะโยมนะภาวนาให้ถึงจุดของตัวเองงานที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จและไปในทางที่ดีขึ้นมากนะก็ขอชี้แนะไปตามนี้เลยทุกทางนะและแน่นอนนะแต่ขอให้ภาวนาเพราะว่ามันปีนี้มันเป็นปีแตกหักแตกแยกนะโยมนะ เคยทำมันมีอุปสรรคมีปัญหาให้เกิดการแตกแยกแตกหักอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าโยมมั่นคงและตั้งใจภาวนาพระคาถาเงินล้านให้คล่องตัวอุปสรรคต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะก็มาตั้งไปเลยอ่ะลองได้หรือเปล่า อนุโมทนานะถวายฟังจักรพรรดินะพระอาอนุโมทนานะ ขอให้มีความสุขความเจริญสมหวังสมความปรารถนาโดยเลยทุกคนนะสาธุ นะอาตั้งไปเลยจ้าสาธุมั่งมีสีสุขทุกคนนะเออ ใครมาช่วยยกสังฆทานตรงนี้สักคนก็ได้มั้งนะเออตอนนั้นก็เจ้าหน้าที่ดูอยู่คนหนึ่งนะเอาอนุโมทนานะ ทำได้ตามอัธยาศัยบำเพ็ญทานนะบำเพ็ญบารมีทำบุญหลังจากเจริญกรรมฐานมามากน้อยตามศรัทธาตามใจนะไม่ต้องไปทุกข์อ้าวมานะจ๊ะคุยกับช่างไปยัง คุยกับช่างเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยอ่านไม่เป็นไร อาสา ธุความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขนะจ๊ะทำอะไรรุ่งเรืองทุกอย่างนะจ๊ะ อาอนุโมทนานะจ๊ะความสุขความเจริญนะสมหวังสมความปรารถนาทุกอย่างนะจ๊ะสาธุเออ อ่า อ๋อคาถาไปไปคาถาบน อนุโมทนาสา ธุ ความสุขความเจริญนะขอให้เจริญในธรรมนะยิ่งมั่งมีสีสุขตามหวังตามปรารถนาทุกคนเนอะ เอามาเลยจ้ะเอาชุดเดียวกันเนาะอ่าใช่ไหมพระอยู่ไหนอ่ะ
วันเดียวกันวันศุกร์
เอาอนุโมทนาสาธุเอาไปให้เขาก่อนเอาไปเขาก่อนเอาถวายเอาวางเลยนะเอาจับให้ดีนะเอาอนุโมทนาสาธุวางนี่อ่าไม่ได้วางนี้เลยดีกว่าเออยกยกสะดวกอ่ะ อ่ายกตรงนี้ก็อ่า อนุโมทนาความสุขความเจริญนะ สาธุอ่า จ้ะ ตั้งใจที่ส่วนกุศลกันนะกำหนดจิตกำหนดใจนะโยมนะได้ทำบุญใหญ่อนุโมทนาสา ธุมั่งมีสีสุขนะรุ่งเรืองร่ำรวยตามปรารถนาทุกคนเนอะ แค่นี้ก็ไม่จนแล้วนะจะเอารวยเท่าไหร่นะ อ่าให้มีกินมีใช้เรื่อยไปนะให้มั่งมีสีสุขนะโลกไม่ช้ำธรรมไม่ขุ่นอาเจริญพรอนุโมทนาสา ธุนะ อ่า อ้าวอนุโมทนานะตั้งได้เลยนะอนุโมทนานะอามาพร้อมเพรียงกันนะ อ้าวสาธุ อ้าวความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขเลยทุกคนเนอะ อ้าววันนี้ถามมายาวเลยนะ พระอาจารย์ครับผมทำงานนะที่สังคม ต้องเลี้ยงสังสรรค์บ้างและ อย่างที่ผู้ที่มีอิทธิพลต่อธุรกิจนะผมชวนเข้าไปในที่อโคจรใจผมก็ไม่อยากไปเลยแต่ว่า วันหนึ่งก็ต้องไปผมจะทำอย่างไรดีครับก็เรื่องพวกนี้มันเป็นสังคมนะเราก็แตะต้องแค่พอสังคมเท่านั้นพอจิบจิบเอาเราไปเราไปในที่อโคจรแต่เราอย่าเอาใจเราไปอโคจรด้วยกันแล้วกันเราทำใจเราให้บริสุทธิ์นะสาธุ นะโสเภณียังสามารถที่จะบรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นพระอรหันต์ได้เลยทั้งๆที่ไปอยู่ในสถานที่อโคจรเหมือนกันฉะนั้นกายไปแต่ใจอย่าไปนโยมนะใจอย่าไปยินดีกับเวลาเราไปแล้วกันเขาว่าไม่ยินดีเราไปเพราะหน้าที่ผู้ใหญ่ให้ไปเจ้านายให้ไปนะจิบเล็กจิบน้อยว่ากันไปแต่ว่าอย่าเอาใจให้ไปหลงเอาใจโอ้ชอบจังเลยชวนบ่อยๆนะอยากไปอยากไปอย่างนี้เสียเลยนโยมนะบอกตามนี้กันแล้วกันนะ ฉะนั้นมีเหตุจะไปก็ต้องไปโยมนะไม่ต้องไปทุกข์ใจเพียงแต่เราอย่าเอาใจไปหลงไปเพราะหน้าที่คิดอย่างเดียวไปเพราะหน้าที่นะโยมนะแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติต่อไปก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องกังวลดำเนินการไปตามนี้เลยนะจะมีอันตรายอะไรหรือไม่ถ้าเรามีความมั่นคงในทางศีลภาวนากลับบ้านเราก็ตั้งใจสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตากับเจ้ากรรมนายเวรนะปล่อยสัตว์เป็นบ่อยๆทุกเดือนเดือนละครั้งปล่อยปลาปล่อยปูปล่อยเต่าถ้าทำอยู่อย่างนี้อันตรายจะไม่มีเกิดแก่เรานะแล้วก็ทำใจเราให้พ้นนะไปตามหน้าที่ไม่เอาเอาแต่กายไปแต่อย่าเอาใจไปไปหมกมุ่นเท่านั้นเองใช้ได้เลย ต่อไปจะได้เรียนต่อไหมจะได้เรียนต่อไหมอาวางได้เลยจ้ะคนนี้เรียนจบปริญญาตรีหรือยังไม่รู้นะอาสาธุอนุโมทนานะคนนี้จบจบตรีจบโทได้แค่นี้สองจังหวะนะยังมีโอกาสเรียนปีหน้าเป็นต้นไปนะถ้าพ้นจากปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดไปแล้วไม่ตัดสินใจเรียนจะไม่ได้เรียนอีกนะสำหรับคำถามนี้ที่ถามว่าจะได้เรียนต่อไหมปีหน้าเป็นเรื่องการเรียนโดยตรงเลยนะสมปรารถนาตามความตั้งใจ สาธุ นะอนุโมทนาความสุขความเจริญเน้อ นี่คนนี้ต่อไปบั้นปลายได้ปฏิบัติธรรมดีซะด้วยนะทางโลกก็จะรุ่งนะต่อไปปีไปภายภาคหน้าถ้าไปเรียนทำงานก็สำเร็จอนุโมทนานิยมนะความสุขความเจริญขอให้สมหวังสมความปรารถนาทุกอย่างเน้อสาธุ อภรหัสเหรอ ร่ำรวยนะร่ำรวยดีดีดี ช่วงประมาณวันที่สิบถึงสิบห้าพฤศจิกายนหกสิบจะเดินทางไปญี่ปุ่นนะซื้อหมากอ๋อไม่ใช่ซื้อเหมากระเป๋านะแหมเสียงไม่ได้ชัดเลยรู้ว่าซื้อหมากไปกินนะเลยนะซื้อเหมากระเป๋าแบรนด์เนมมาขายนะจะดีจะก้าวหน้าไหมเออระวังนะเดี๋ยวไอ้สรรพากรเขาจะจับกระเป๋านะดูดีด้วยนะหาทางเลี่ยงให้ดีนะต้องระวังเห็นซื้อเข้ามาเข้ามาโดนกันเยอะ อ่ะก็ถ้าตามปกติแล้วนะสำหรับคนถามปัญหานี้นะ นะตัวนี้เป็นช่วงได้ทรัพย์ได้เงินอยู่นะช่วงได้ทรัพย์ได้เงินก็สมความปรารถนานะแต่ต้องทำให้ด้วยความระมัดระวังกันแล้วกันหรือไปทำงานต่างประเทศจะก้าวหน้ากว่าธุรกิจที่เมืองไทยเอ๊ะดวงนี้มีดวงเดินทางอยู่แล้วนะทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านเนี่ยนะถ้าไปต่างประเทศได้นี่ก็สมความปรารถนาดีกว่าบ้านเราแน่นอนเลยสำหรับดวงนี้นะก็มีดวงเดินทางไกลมีดวงอยู่ต่างแดนทำงานติดต่อคนต่างประเทศนะพึ่งพากันนำเข้าส่งออกหรือเดินทางไปเลยก็ย่อมได้ผลนะสำหรับคนชะตานี้นะอีกสองปีข้างหน้าการเงินจะคล่องตัวมากนะก็ขยันเก็บหน่อยก็แล้วกันนะคนนี้นะแต่เก็บไม่เก่งเลย นะคนนี้เก็บไม่เก่งคนถามปัญหานี้มานะตายขายกระเป๋าแต่ยังเก็บตังค์ไม่เก่งนี่ไม่ไหวนะต้องเก็บเก่งๆหน่อยก็แล้วกันนะใช้ได้จ้ะใช้ได้จ้ะได้เงินได้ทองใช้นะจ๊ะ อ้าวเรียบร้อยนะเรียบร้อยคำถามมีเท่านี้วันนี้เป็นโลกหมดเลยทางธรรมหายไปไหนเนี่ยนะแต่ปกติยังมีผสมผสมกันนะ อันนี้ก็เป็นปัญหาทางโลกนะก็ตอบให้ไปแล้วทุกคนนะใครมีปัญหาอะไรมาในวันนี้ก็ตอบให้แล้วก็ไปเป็นแนวทางแล้วที่สำคัญที่สุดนะให้เราเข้าใจในพระศาสนาเข้าใจว่าวิบากกรรมมีผลจริงทุกอย่างเราเดินตามตามวิบากกรรมของมันใครที่มีความคล่องตัวน้อยนะโยมนะความคล่องตัวไม่ค่อยมีทำแล้วการเงินไม่ค่อยคล่องนะโยมนะหมั่นให้ทานถวายสังฆทานบ่อยๆบาทสองบาทสามบาทได้หมดอนุโมทนากับเขาเอาบาทมาตั้งไว้หน้าหิ้งพระนะใครสวดคาถาเงินล้านนี่ถ้าหยอดตังค์ทุกวันนี่ยิ่งดีไม่ต้องหยอดมากเอาเงินใส่มือห้าบาทก็ได้สิบบาทก็ได้ขอถวายเป็นสังฆทานหยอดหยอดกระปุกไว้ นะพอเต็มกระปุกเมื่อไหร่ก็ไปซื้อภัตตาหารถวายสังฆทานนะหรือเอาเงินไปถวายพระใส่ซองเขียนว่าถวายสังฆทานและพระท่านก็แจกแจงให้ก็เป็นบุญยิ่งเป็นเงินต่อเงินเงินต่อเงินยิ่งขึ้นไปเลยนะอันนี้ก็ควรทำควบคู่กับพระคาถาเงินล้านสำหรับคนที่มีสภาพคล่องทางการเงินไม่ดี นะคนที่เจ็บป่วยบ่อยๆนี่มีผลต่อปาณาติบาตเคยกำกำฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปมากให้หมั่นถ่ายชีวิตสัตว์เป็นนะในตลาดนะปูกุ้งหอยปูปลาไปถ่ายชีวิตเขาปล่อยทุกเดือนเดือนละครั้งถ้าอยากหายก็จะเดินภาวนาแล้วก็รักษาศีลแปดนะเดือนละสามวันสามวันอย่างนี้ไม่ช้าอาการเจ็บป่วยทุกอย่างก็จะคลายตัวไป ใครมีปัญหานี้ก็พูดไปได้เลยใครมีปัญหาเรื่องความรักรักแล้วรักอีกรักสามเศร้ารักแล้วไม่มีใครอยู่ด้วยรักรักเลิกเลิกนะแล้วก็ ต้องทำใจให้เป็นกลางก่อนเราก็มีกรรมเขาเรียกว่ากรรมกาเมสุมิจฉาจารมาแต่อดีตนะพวกนี้ทำให้ความรักไม่สมหวังทำให้ลูกดื้อดื้อมากใครมีลูกดื้อเอาไม่อยู่นี่กรรมตัวนี้เลยนะโยมนะอันดับต้นเลิกสร้างกรรมใหม่เลิกเจ้าชู้ประตูดินโลกเจ้าชู้ทางกายและทางใจบางคนบอกไม่เจ้าชู้กายแต่เจ้าชู้ใจ โอ้เห็นไม่ได้มันชอบจริงๆ จริงๆหลายๆคนจริงๆเป็นอย่างนี้ก็ระงับกายก่อนแล้วก็ระงับใจนะโยมนะแล้วก็เลิกเลิกเสร็จแล้วเราก็ พยายามสร้างกุศลทำบุญด้วยของเป็นคู่บ้างนะเออแจกันเชิงเทียนรองเท้าซื้อถวายวัดอธิษฐานจิตขอให้ได้ความรักที่ดีและสมบูรณ์ส่วนเรื่องความรักนี่มีสองกรณีบางคนอธิษฐานจิตมาว่าไม่อยากมีคู่อยากปฏิบัติอันนี้ก็ต้องไปพิจารณากันอีกทีหนึ่ง นะต้องต้องดูก่อนหนึ่งกิริยามารยาทเราดีไหม สองเราเป็นคนงามดีไหมงามกายงามวาจางามใจถ้าเราก็งามดีอยู่แล้วกิริยามารยาทก็ดีแต่ไม่มีใครมารักเราสักทีอย่างนี้เราปรารถนามาเองอันนี้ให้สังเกตเองก่อนนะปรารถนามาเองว่าไม่อยากมีคู่รักอย่างนี้ต้องไปถอนคำอธิษฐานถอนคำปรารถนาก่อนนะโยมนะ อย่างนี้จึงจะสมหวังก็เคยเจอบ่อยๆนะส่วนใครที่มีกรรมการเป็นสุมิจฉาจารก็เลิกเลิกก็มีได้มีคู่ได้อย่างนี้เป็นต้นใครที่ขี้หลงขี้ลืมนะสติปัญญาถอยหลังจำอะไรไม่ค่อยได้ อย่างเงี้ยนะโยมนะมีกรรมสุรามาแต่อดีตสุรา สุราเมรยมัชฌะปมานะตั้งแต่อดีตกิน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 จนเมาหัวลาน้ำมานะตั้งแต่อดีตนะโยมกินมามากชาตินี้ไม่กินเลิกซะขอขมาพระรัตนตรัยขอขมาพ่อแม่บ่อยๆเพราะคนเมาขาดสติเคยด่าพ่อด่าแม่ด่าผู้มีพระคุณเอาไว้นะโยมนะด้วยด้วยกายด้วยวาจาใจอย่างหนึ่งอย่างใดก็ส่งผลในชาติปัจจุบันเราก็ขอขมาซะให้เรียบร้อยอ่า พูดไปคำถามมาอีกข้อหนึ่ง หากเราทำสมาธิอยู่แล้วมีคนมาหาที่บ้านแต่เราไม่ออกสมาธิเราจะบาปไหมจะไปบาปก็ทำบุญอยู่นะนะตั้งใจแล้วเราทำบุญอยู่ไม่บาปเราเจ้าข้านะเราทำของเราไปตั้งใจไว้ชั่วโมงหนึ่งก็ชั่วโมงหนึ่งสมัยก่อนที่พระอาจารย์ยังดูดวงอยู่เริ่มใหม่ๆนั่นนะ นะใครจะมาเวลาไหนก็ไม่ได้ห้ามหรอกแต่ถ้ามาเวลากรรมฐานไม่ออกไปหรอกนะจนกว่าจะเสร็จนะตั้งหกโมงถึงสองทุ่มสมัยก่อนนั้นนะถ้ามารอถึงสองทุ่มได้เจอกันถ้ามามาก่อนสองทุ่มมารอเรื่อยไปอย่างนี้เป็นต้นนะโยมนะฉันให้เวลาสำคัญกับการปฏิบัติพระกรรมฐานนะไม่ให้เวลาสำคัญกับบุคคลอื่นนะไม่ว่าจะสำคัญแค่ไหนพระกรรมฐานสำคัญที่สุดนะถึงจะมีความก้าวหน้าอย่างนี้ก้าวหน้าต่อไปฉะนั้นไม่บาปนะจ๊ะใครดูอยู่นะคำถามนี้นะถ้าเขาจะมาเรียกอะไรก็เรียกไปอย่าไปงุอย่าไปหงุดหงิดนะแหมนี่คนนี้เรียกไม่เลิกเรียกอีกแล้วจะทำกรรมฐานเอาเป็นธาตุโทสะเลยปล่อยให้เขาเรียกไปกริ่งเนี่ยเขามีไว้ให้กดเขาจะกดก็กดไปเขากดแล้วเราไม่ออกเนี่ยเขาก็เลิกกดนะแต่อย่าอย่าไปโมโหนะอย่างคนนี้กดไปรู้เรื่องกดอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมบางคนโทรศัพท์นะ ตั้งนานไม่โทรพอนั่งกรรมฐานโทรศัพท์เข้า ปิดเสียงที่จ๊ะปิดสั่นได้เลยนะโยมนะ ไม่งั้นมันเข้าตลอดอยู่อย่างเงี้ยตลอดสดนะในลักษณะแบบนี้ไม่งั้นปิดเลย นะไม่เอาเราจะตีจะตามไม่สนใจถือว่าวันไหนลืมไปก็ตีไปจะกดซ้ำกดซ่าก็เรื่องเขาไม่เกี่ยวกับเรานะโยมนะหน้าที่ของเราทำกรรมฐานก็ทำกรรมฐานของเราไปอย่างนี้นะจ๊ะทุกคนนะไม่บาปนะ หมดแล้วคำถามนะเรียบร้อยนะจ๊ะอ่างั้นก็วันนี้เอาใครมีคำถามสดไหมไลฟ์สดนะมีไหมจ๊ะ นะวันนี้นั่งกรรมฐานเป็นไงบ้างใครรู้สึกว่าโปร่งกายสบายกายสบายใจรู้สึกว่านั่งได้ดีกว่าที่บ้านยกมือสิปึ้ง ยกหน่อยสิแค่นี้เหรอนะเออยกไปเถอะมีใครก็ว่าอะไรหรอก ข้างหลังเคาะกันนะยกไปเถอะนะเราจะได้รู้ว่าเราโอเคนะถ้ามีปัญหาตรงไหนนะโยมนั่งไปเนี่ยรู้สึกมันฟุ้งตรงไหนมันคิดอะไรนะถ้าเราไม่อายและไม่กลัวเขียนคำถามมาเพราะว่ามันไม่ได้เอ่ยชื่อพระอาจารย์จะอ่านแล้วก็จะตอบไปบางคนตรงกับปัญหาข้อเดียวกันก็เอาไปแก้ไขได้นะโยมนะบางคนมีมากบางคนไปนั่งกรรมฐานเจอราคะจริตตัวหนึ่งไม่กล้าถามไม่กล้าถามก็รักษาไว้เถอะมันไม่ได้ก้าวหน้าหรอกราคะคำว่าราคะจริตตัวเดียวเนี่ยโอ้โหบางคนได้ยินแค่นี้นะตีเป็นเรื่องความรักระหว่างเพศอย่างเดียวเลยแต่ไม่ใช่คำว่าราคะจริตคือจิตหลงไปในสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกี่ยวกับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะและอารมณ์ระหว่างเพศนะโยมนะอย่างหนึ่งอย่างใดถือเป็นราคะจริตบางคนชอบอะไรที่สวยๆงามๆตลอดพอไม่สวยไม่ชอบอย่างนี้ก็ราคะจริตบางคนชอบได้ยินเสียงเพราะๆพอเสียงไม่เพราะก็ไม่ชอบอย่างนี้ก็ราคะจริตนะมันต้องอยู่อย่างนี้เหมือนกันนะโยมนะต้องดูให้ดีด้วยบางคนบอกราคะปุ๊บเนี่ยเหมือนทิฏฐิเลยไหมพอบอกทิฏฐิปุ๊บเรามองไม่ดีก่อนพอบอกราคะปุ๊บนี่เลยอย่างคนนี้ราคะจัดเขาบอกโอ้โหทีนี้หนักสาหัสเลยถ้าจะเป็นคนเจ้าระเบียบชอบอะไรสวยๆงามๆนะนี่พระคุณหลวงพ่อสอนนะไม่ใช่พูดเองคนที่ชอบอะไรสวยๆงามๆมันราคะจริตเพราะไม่สวยไม่ชอบบางทีเขาชอบอะไรสวยๆมันเป็นราคะจริตของเขามันก็มีโน้มไปในทางที่ดีหรือโน้มไปในทางที่ไม่ดีก็เท่านั้นเองถ้าโน้มไปทางไม่ดีก็แก้ไขนะให้เรารู้จริตของเราก่อนราคะจริตก็ไม่ได้แก้อะไรยากมันก็คิดไปเถอะนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันพังหมดเลยนะถ้าชอบคนก็มันเน่าหมดเลยนะดูเหมือนดูเหมือนคนตายสักสามวันเดินผ่านมาก็ได้หารูปศพมาดูบ่อยๆก็ได้โยมนะไว้กันแล้วกันมันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆสมัยก่อนเวลาเขามีมันจะแนะนำว่ากำหนดอสุภกรรมฐาน ใจมันจะเดามันจะมันจะมันจะดาวลงดาวลงดาวลงเลยเวลาพอเติบเติบเรื่องราคะแล้ว ต้องนึกถึงศพมานอนอยู่ อะไรก็แล้วแต่ถ้าคนร้องเสียงเพราะแค่ไหนหลงในเสียงแค่ไหนก็ตายเสียงก็หายรูปก็เน่าแล้วก็ว่าไปนะรสชาติอะไรก็ ไม่อร่อยทั้งนั้นเห็นของเน่าๆแล้วกินไม่ลงนะแล้วใครกินข้าวนะอย่าพูดถึงอุจจาระก็มากินไม่ลงแหมที่อยู่ในร่างกายเราโอ้โหชอบใจหิ้วไปหิ้วมามีความสุขพอถ่ายมาบอกสกปรก นี่คือคนนะโยมนะไม่ต้องอะไรมากน้ำลายอยู่ในปากอมไว้ไม่อร่อยจังเอาบ้วนมาที่ใส่มือไว้นะดูสามวิกินต่อไปเรียบร้อย ไปไม่รอดสักคนหนึ่งนะฮะก็คือของสกปรกในร่างกายนะพิจารณาง่ายๆแค่นี้เราก็เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วกันอย่าไปทำเลยนะถ้าเราทำไม่ได้เราก็เชื่อพระพุทธเจ้าเถอะมันสกปรกจริงนะอันนี้ก็พูดถึงคนที่ไม่เชื่อไงนะพระอาจารย์เคยบอกว่าเวลากินเข้าไปเนี่ยโอ้โหกินแต่ของดีๆนะชาบงชาบูหมูย่างหมูอะไรตั้งแต่นะพอกินปุ๊บล้วงคอเลยเอาจานมาลองไว้นะล้วงใส่ไว้เลยนะเพราะว่าของอร่อยทั้งนั้นกินไปเมื่อกี้แล้วก็ปิดชามไว้ เอาเข้าตู้เย็นนะพรุ่งนี้เช้าจะได้มาเลือกกินต่อ ไหวไหมอ่าไม่ไหวก็เชื่อพระพุทธเจ้าเถอะมันสกปรกแต่เขาบอกแหมพระอาจารย์ก็สอนผิดธรรมชาตินะใครก็จะไปล้วงคอมากินเหล้าอ่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันออกตามธรรมชาติเลยไม่ต้องล้วงนะเอาเก็บใส่ชามไว้แช่เย็นไว้เหมือนเดิมเข้าไมโครเวฟก็ได้นะโยมนะให้กรอบเถอะนะก็บอกเอ้าของเราทั้งนั้นนะโยมนะเราเลือกกินเข้าไปทั้งนั้นทำไมกินต่อไม่ได้ถ้ากินไม่ได้จริงก็เชื่อพระพุทธเจ้าเถอะแค่นั้นเองโยมนะแล้วไม่ต้องไปพิสูจน์อันนี้มีให้พิสูจน์นะโยมนะเชื่อพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องพิสูจน์ละแล้วก็เชื่อว่าร่างกายมันสกปรกจริงนะตายชาตินี้ไปพระนิพพานอย่างเดียวเท่านั้นจ้า จบวันนี้นะนี่เจอกันใหม่ถ้าใครว่างก็มานะ
ครับก็เดี๋ยวลำดับต่อไปเรากราบลาพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โชคดีมีสุขจากทุกคนนะ